โอ้ลูกโอ้ยฝันได้ฝันมาฝันได้ฝันมา
เอาตัวเล็กลงมาก่อน
ปลอดภัยแล้วลูกปลอดภัยแล้ว มามามา เอาเอาเด็กไปก่อนเด็กกับแม่ไปก่อน
อยู่หัวเลย เข้าหัวเลยเข้าหัวเลยไอ้นอกอาหาร หัวหัวไปอยู่หัว
เราพยายามแล้วพยายามอีกครับ อะไร
พยายามมาก
อะไรที่ เราไปช่วยได้เราไปช่วยแน่นอนครับแต่ว่าตอนทุกวันตอนเนี้ยเวลาเนี้ยก็คือ เราพยายามเต็มที่แล้วถ้าพื้นที่ไหนยังไม่ถึงแสดงว่า น้ำเชี่ยวจริงๆแล้วก็ ตรงนั้นก็ขอให้ทุกท่านนะครับให้ความระมัดระวังในการที่จะขึ้นที่สูงนะครับ
เนี่ยอย่างที่เราหรือยังบนหมดยัง
หมดแล้วครับหมดแล้วหมดแล้ว
ไป
เอาหัว หัวไป
เด็กไม่กี่เดือนนะครับเนี่ยดูระดับน้ำตรงเนี้ยไม่ค่อยเชี่ยวเท่าไหร่นะครับ ที่ศูนย์มีข้าวนะ ไปไหม หรือว่าอยู่บ้านญาตินี่เนาะ รอ
โอเคค่ะ
รอฟ้าเปิดอีกนิดนึงนะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับครับ
ขอบคุณมากค่ะที่ช่วย
ครับผมครับผม